ลดน้ำหนักนะครับ 20 กิโลใน 1 เดือนด้วย 5 เทคนิคนี้นะครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคการลดน้ำหนักแบบรวดเร็วสุดๆครับ ลดน้ำหนักนะครับ 20 กิโลใน 1 เดือนนะครับด้วย 5 เทคนิคนี้นะครับผมบอกเลยว่าทำตามได้ทันทีและไม่ยากอย่างที่ท่านคิดแน่นอนครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของการลดน้ำหนักฮะมันก็เป็นอะไรที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาอะนะคลาสสิกมากและผมบอกจริงครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการลดน้ำหนักหรอกครับมันเป็นเรื่องของสุขภาพครับมันแทบจะไม่มีทางเลยครับที่คนที่น้ำหนักเกินหรือคนที่มีภาวะอ้วนนะครับ จะสบายดีจะมีสุขภาพที่ดีมันเป็นไปไม่ได้ครับเราจะต้องไม่หลอกตัวเองครับคนอ้วนแล้วสุขภาพดีไม่มีหรอกครับเพียงแต่ว่า ท่านยังไม่แสดงออกมาว่าสุขภาพนั้นไม่ดีมันซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหลอดเลือดครับและ5เทคนิคที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับไม่ว่าท่านนะครับจะเป็นเบาหวานจะเป็นความดันจะเป็นไขมันนะครับหรือว่าท่านจะออกกำลังกายไม่ค่อยไหวนะครับปวดเข่าอะไรพวกนี้ก็ตามนะครับท่านสามารถทำได้เมื่อท่านดูจนจบนะครับและสามารถนำไปปฏิบัติได้ทันทีนั่นเองนะครับโอเคครับมาดูเทคนิคข้อที่1นั่นเองนะครับเทคนิคข้อที่1นั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกทานอาหารเป็นหลักครับเทคนิคการทานอาหารที่จะสามารถลดน้ำหนักได้รวดเร็วที่สุดนะครับ20 กิโลใน 1 เดือนผมแนะนำ Ketogenic Diet หรือจะเป็น Low Carb High Fat Diet ก็คือแป้งต่ำและไขมันดีสูงครับผมบอกเลยครับว่าการลดน้ำหนักด้วยวิธี Ketogenic Diet หรือ Low Carb High Fat Diet เนี่ย เป็นวิธีที่ลดน้ำหนักได้รวดเร็วสุดๆแล้วนะครับผมบอกเลยว่านาทีนี้สำหรับผมมันเร็วที่สุดในโลกถามว่าทำไมผมถึงแนะนำวิธีนี้เอางี้แล้วกันเพราะผมก็ใช้อยู่ตลอดนะครับแล้วก็นักเรียนในคลาสกว่าพันคนเนี่ยก็ใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็ลดน้ำหนักได้แบบสบายๆมากๆเลย5โล10โล20โลเยอะแยะนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบพิสดารอะไรเลยนะครับคือมันเป็นเทคนิคที่ดาราระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นดาราฮอลลีวูดหรือดาราที่แบบ ค่าตัวแพงๆเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเนี่ยเขาเลือกอะ เมื่อเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเขาจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาถูกต้องใช่ไหมครับและจริงๆมันไม่ต้องใช้เงินอะไรหรอก <laughs> ผมพูดตรงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าได้ผลรวดเร็วที่สุดซึ่งนั่นก็คือ Ketogenic Diet นั่นเองครับการทาน Ketogenic Diet นั้นเนี่ยก็คือการทานแป้งต่ำมากๆเลยนะครับลดลงเนี่ยให้ต่ำกว่า20 กรัมต่อวันก็คือข้าวประมาณ1ถ้วยนั่นเองไม่เกินนี้นะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่า มันอาจจะไม่ชินซึ่งคนไทยเราทานข้าวมาตลอดเราก็เปลี่ยนเป็น low carb high fat diet นะครับซึ่งอาจจะทานได้ข้าวมื้อละครึ่งถึง1ถ้วยนะครับ ทาน 2-3 มื้อแบบนี้ก็โอเคครับเพียงแต่ว่าลดความหวาน ตัดน้ำตาลออกนะครับไม่กินขนมจุบจิบไม่ทานขนมนมเนยนะครับแรกๆอาจจะแปลกๆเพราะท่านกำลังเลิกเฮโรอีนอยู่ครับน้ำตาลเท่ากับเฮโรอีนเพราะฉะนั้นในช่วงแรกที่ท่านพยายามลดน้ำตาลลดแป้งขัดขาวพวกนี้ครับท่านจะมีอาการหงุดหงิดเวียนหัวที่เรียกว่า keto flu ซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับท่านก็แค่ดื่มน้ำผสมเกลือนะครับน้ำ1แก้วผสมเกลือ1ช้อนนะครับเช้ากลางวันเย็นแค่นี้ท่านก็จะผ่านช่วงแรกนะครับช่วงประมาณ2สัปดาห์แรกๆนี่แหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้ำหนักท่านจะลดจนแบบโอ้โห เรียกว่า amazing ครับ20 กิโลใน1เดือนเป็นไปได้แน่นอนครับคราวนี้ครับมาต่อกันที่เทคนิคข้อที่2ครับซึ่งก็ง่ายมากๆครับนั่นก็คือการทำ intermittent fasting ครับการทานสลับหยุดทานครับไม่ใช่การอดอาหารนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่อง intermittent fasting เนี่ยจะไปเข้าใจว่าเป็นการอดอาหาร อย่าว่าแต่คนทั่วไปเลยครับคุณหมอหลายๆท่านนะครับหรือบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ยบางทีก็ยังงงๆเลยครับว่าเฮ้ยอยู่ดีๆไปให้คนอดอาหารมันไม่ใช่การอดอาหารครับ เพียงแต่ว่าไม่ให้ท่านไปทานในเวลาที่ไม่ควรจะทานเท่านั้นเองนะครับโดยปกติคนเราไม่ควรที่จะต้องทานอาหารตลอดเวลาครับยิ่งท่านทานเมื่อไหร่ทานบ่อยแค่ไหนร่างกายท่านจะโดนกระตุ้นอินซูลินตลอดเวลาเมื่ออินซูลินโดนกระตุ้นไปเรื่อยๆจะมีการดื้ออินซูลินซึ่งเรียกว่า insulin resistance เป็นสาเหตุให้เกิดโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันโรคหลอดเลือดนะครับคือ เขาเรียกว่าปล่อยไปนานๆถึงตายเอางี้แล้วกันไม่ใช่แค่อ้วนผอมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระมัดระวังเรื่องการเอาอาหารเข้าปากในเวลาที่ไม่จำเป็นผมไม่ได้บอกให้ท่านไปอดอาหารเป็นวันนะครับผมเพียงแค่แนะนำให้ท่านไม่ทานอาหารตอนกลางคืนเท่านั้นเองง่ายๆมากเลยใช่ไหมฮะอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยท่านก็ทานให้มันสายหน่อยแค่นั้นเองทานประมาณสัก 10 โมงเช้านะครับมื้อหนึ่งแล้วไปทาน6โมงเย็นมื้อหนึ่งนะครับซึ่งผมทำแบบนี้ตลอดคือทาน10โมงเช้าแล้วก็ไปทาน6โมงเย็นนะครับแบบนี้เนี่ยผมจะมีช่วงเวลาที่ผมทานอาหารเนี่ย8ชั่วโมงนะครับแล้วอีก16ชั่วโมงผมก็ไม่ทานอะไรนะครับเพราะว่าหลัง6โมงเย็นนะครับผมก็นั่งย่อยสัก 2-3 ชั่วโมง 3-4 ทุ่มผมก็เข้านอนแล้วไม่รู้จะทานอะไรจะทานทำไมใช่ไหมฮะตื่นเช้ามาผมตื่นสักตีห้า 6โมงเช้าผมก็กินกาแฟดำกาแฟดำเนี่ยในช่วงที่เราหยุดอาหารอยู่หรือทำ intermittent fasting เนี่ยทานได้นะครับของที่ไม่มีแคลอรี่ไม่ใส่สารทดแทนความหวานสามารถที่จะทานได้และไม่กระตุ้นอินซูลินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าให้ท่านทานข้าวเช้าสายหน่อยลืมทานข้าวเที่ยงแล้วก็ทานข้าวเย็นให้เร็วหน่อยแล้วก็นอนอย่าเกิน4ทุ่มแค่นี้ก็คือการทำ intermittent fasting 16/8 ซึ่งจะทำให้ท่านน้ำหนักลดลงเร็วมากนะครับ Intermittent fasting เนี่ยนะครับไม่ใช่ช่วยให้แค่น้ำหนักลดนะครับยังช่วยลดโรคเบาหวานความดันไขมันลดเสี่ยงมะเร็งมีภาวะออโตฟาจีคือการที่เซลล์ของเราเนี่ยไปกินเซลล์เก่าๆที่ไม่ดีในร่างกายแล้วผลิตเซลล์ใหม่ขึ้นมาจะทำให้ท่านลดน้ำหนักแล้วมีผิวหนังที่แบบเต่งตึงนุ่มนวลไม่เป็นผิวโทรมด้วยสุดยอดมากๆเลยครับคือไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับยิ่งทำร่วมกับ Ketogenic Diet Low Carb High Fat Diet นะเขาเรียกว่าแบบไม่ใช่1บวก1ได้2อ่ะ1บวก1ได้10นั่นเองครับมาต่อกันที่เทคนิคข้อที่3ครับเทคนิคข้อนี้ก็ง่ายมากนะครับแล้วก็ประหยัดมากๆนะครับ นั่นก็คือครับ no more snack ครับไม่ทานอาหารว่างไม่ทานจุบไม่ทานจิบนะครับไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยเห็นไหมครับ แถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าผมบอกงี้ฮะผู้ที่จะมีสุขภาพดีนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทานอาหารว่างไม่จำเป็นที่จะต้องทานอาหารว่างช่วงสายไม่จำเป็นที่จะต้องจิบชายามบ่ายตอนบ่ายสองมันไม่จำเป็นครับ คือจิบชาเฉยๆโอเคผมแนะนำนะครับโดยเฉพาะชาร้อนชาอูหลงชาจีนชาเขียวชาดำชาอะไรก็ได้ที่ไม่มีน้ำตาลอย่างนี้ดีนะครับกระตุ้นระบบเผาผลาญแต่ถ้าเกิดชาร้อนของท่านมาพร้อมเซตขนมตั้งเป็นแถวสูงๆเหมือนกินในโรงแรมต่างๆแล้วถ่ายรูปกันน่ะ แบบนี้ไม่เอานะครับเพราะว่าคนสุขภาพดีเขาไม่ทานกันนะครับนานๆทีเดือน2เดือนครั้งไปเที่ยวอย่างนี้อนุโลมได้แต่ถ้าท่านทานบ่อยๆไม่ดีเพราะว่ามีการกระตุ้นอินซูลินตลอดเวลา ทุกครั้งที่ท่านทานอาหารเข้าปากโดยเฉพาะอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง อินซูลินของท่าน ก็จะหลั่งออกมาร่างกายก็จะดื้อไปเรื่อยๆดื้อไปเรื่อยๆจนในที่สุดท่านจะเสี่ยงการเป็นเบาหวานมันไม่เป็นวันนี้หรอกครับ มันจะเป็นอีก5ปี10ปีและเมื่อมันเป็น ท่านแทบจะแก้ไขอะไรไม่ได้เลยมันแบบ แย่มากๆนะครับมีคนไข้ผมเยอะมากๆนะครับที่ต้องฟอกไตตลอดชีวิตเพราะเป็นเบาหวานมาตั้งแต่แบบอายุยังไม่เยอะนะครับแล้วก็ต้องมานั่งฟอกไตทุกวัน อาทิตย์หนึ่ง 3-4 วันไม่ได้ไปไหนเลยนะครับน่าสงสารมากๆเพราะนั้นถ้าเราไม่อยากต้องฟอกไตตลอดชีวิตไม่อยากเป็นอัมพาตไม่อยากหัวใจขาดเลือดนะครับ ก็ no more snack ครับไม่มีอาหารว่างสำหรับคนสุขภาพดีทานวันหนึ่งไม่เกิน3มื้อถ้าให้ดี2มื้อนะครับก็ถือว่าเพียงพอต่อชีวิตประจำวันแล้วนั่นเองครับ มาต่อกันข้อที่4ครับนั่นก็คือการทานโปรตีนจากธรรมชาติอย่างเพียงพอผมใช้คำว่าโปรตีนจากธรรมชาติด้วยนะและอันที่2คืออย่างเพียงพอนะครับสำคัญมากๆโปรตีนจากธรรมชาติคืออะไรไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะครับอาหารทะเลนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับได้หมดนะครับไข่เคยอะไรได้หมดนะครับขอให้มาจากธรรมชาตินะครับถ้าวัวก็เลี้ยงด้วยหญ้าดีกว่าเลี้ยงด้วยธัญพืชนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไข่ไก่ก็ควรจะเป็นไข่ไก่ที่แบบเลี้ยงไก่ แบบอยู่เดินเล่นให้เขาสบายใจอ่ะมันก็จะได้สารอาหารที่ดีกว่านั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นโปรตีนจากธรรมชาติครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นโปรตีนสังเคราะห์นะครับเช่นกลุ่มพวกเวย์โปรตีนโปรตีนชงโปรตีนผงพวกนี้ครับ มักจะดูดซึมเข้าร่างกายได้เร็วถามว่าดีไหมดีครับสำหรับคนป่วยสำหรับคนทานอาหารไม่ได้สำหรับคนป่วยสำหรับคนที่อยากเป็นนักเพาะกายจริงๆที่เล่นเวทหนักๆมากๆเขากินโปรตีนไม่ไหวเพราะว่าต้องกินปริมาณมหาศาลแต่ถ้าสำหรับคนปกติที่อยากมีสุขภาพดีแล้วอยากหุ่นดีผมไม่แนะนำนะครับการทานโปรตีนพอประมาณมื้อละ1ฝ่ามือนะครับมื้อละ1ฝ่ามือนี้ถ้าโปรตีน1ฝ่ามือก็เทียบกับไข่3ฟองนั่นเองนะครับประมาณนี้ต่อ1มื้อวันหนึ่งเนี่ยให้ได้ 2-3 ฝ่ามือท่านก็แบ่งเอาเองแล้วกันถ้าท่านทาน2มื้อก็มื้อละฝ่ามือถ้าท่าน3มื้อก็มื้อละฝ่ามือก็ได้หรือว่าเกือบเกือบฝ่ามือหนึ่งก็ได้ไม่ซีเรียสนะฮะอย่าไปอะไรเยอะแยะนะครับคือถึงท่านจะพยายามนับแคลอรี่นับกรัมโปรตีนอะไรมากมายเนี่ยสุดท้ายมันก็นับได้แค่คร่าวๆเพราะฉะนั้นเราเอาให้ชีวิตเราสบายใจแล้วก็ทานโปรตีนจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ทานโปรตีนที่เป็นผงชงต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะกระตุ้นอินซูลินมากๆเลยนะครับทำให้ท่านเสี่ยงเบาหวานในอนาคตนะครับถ้าไม่จำเป็นผมไม่แนะนำแต่ถ้าเป็นคนป่วยทานไม่ได้การทานเวย์โปรตีนต่างๆหรือว่าเวย์โปรตีนทางการแพทย์โปรตีนทางการแพทย์นมชงทางการแพทย์อย่างนี้โอเคครับ มาต่อกันข้อที่5ครับเทคนิคข้อที่5นั้นเนี่ยไม่ยากเลยครับนั่นก็คือการทำ weight training หรือ resistance training โดยเน้นที่ ผมชัดเจนนะครับตรงนี้นะฮะต้องดูนิดนึงคือมันต้องเน้นที่ขาและก้นครับ ถามว่าทำไมต้องเน้นที่บริเวณขาและก้นล่ะไม่ไปเน้นแขนล่ะเพราะว่าที่ขาและก้นเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ครับและโดยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยออกกำลังกายตรงนี้ถ้าเราได้เล่น weight training ที่ขาและก้นเนี่ยเราจะได้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะซึ่งกล้ามเนื้อขยายเท่าไหร่นะครับ อัตราการเผาผลาญของท่านก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้นความเสี่ยงโรคเบาหวานก็ลดลงตามกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นสวนทางกันเลยกล้ามเนื้อใหญ่มากขึ้นเบาหวานลดลงกล้ามเนื้อฟีบเล็กเบาหวานเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับระมัดระวังในการที่กล้ามเนื้อสลายไปนะครับอย่างข้อที่แล้วผมแนะนำให้กินโปรตีนให้เพียงพอนะครับมื้อละ1ฝ่ามือประมาณนี้นะครับบวกกับการเล่น weight training นะครับโดยการที่เล่นขาแล้วก็เล่นก้นนะครับซึ่งมีท่ามากมายอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งผมก็สอนไว้แล้วด้วยท่านก็ลองไป search หาท่าเล่นก้นบ้างท่าเล่นขาบ้างไปดูเอานะไปดูเอานะครับก็จะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยมีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นส่วนแขนเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อมันเล็กเล่นนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับอกก็ได้หลังก็ดีแต่ขาและก้นเนี่ยได้กล้ามเนื้อมัดใหญ่จริงๆและจะทำให้ถ้าใครเป็นเบาหวานก็จะดีขึ้นชัดเจนถ้าเกิดใครอยากลดน้ำหนักก็จะลดลงได้เร็วชัดเจนนั่นเองครับ ถ้าให้เลือกการออกกำลังกายเพื่อลดความอ้วนนะผมใช้เพื่อลดความอ้วนนะให้เลือก weight training มาอันดับหนึ่งแต่เพื่อสุขภาพหัวใจนะให้เลือกการวิ่งจ็อกกิ้งหรือเล่น cardio นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรถ้าเราจะลดความอ้วนเป็นหลัก weight training นำอันดับหนึ่งถ้าเราหุ่นดีแล้วอยากที่จะมีหัวใจที่แข็งแรงเพิ่มขึ้นเราก็ cardio เพิ่มถ้าเรา happy ทั้ง2อย่างเราก็ออกสลับกันไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจต้องเรียนรู้และต้องทำให้ถูกต้องนั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับลดน้ำหนัก 20 กิโลใน 1 เดือนนะครับด้วย 5 เทคนิคนี้ครับและทำตามได้ทันทีแถมง่ายมากๆด้วยครับก็ต้องบอกเลยครับว่า มีคนถามเลยครับบอกว่าโม้เปล่าจริงเปล่าต้องกินยาเปล่าผมบอกเลยครับท่านยิ่งกินยายิ่งอ้วนยิ่งกินผงชงเนี่ยตอนแรกอาจจะลดหลังๆก็อ้วนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นแล้วเทคนิคที่ผมจะมาสอนวันนี้นะครับไม่มีอาหารเสริมไม่มีผงชงมีแต่ตัวท่านความตั้งใจและความรู้ท่านก็สำเร็จได้ง่ายๆนะครับมีคนในคลาสนะครับเป็นนักเรียนในคลาสนี่แหละ เยอะแยะเลยนะครับเพราะในคลาสเนี่ยก็พันกว่าคนนะแล้วก็มีนักเรียนเนี่ยที่แบบ น้ำหนักเป็นร้อยเนี่ยเขาสามารถลด20กิโล30กิโลนะครับภายใน 1-2 เดือนเนี่ยไม่ใช่แค่คน2คนนะเป็น10คนก็ทำได้ถ้ามีคนทำได้ท่านก็ทำได้ครับโอเคครับเทคนิคข้อแรกนั่นก็คือการทาน ketogenic diet หรือ low carb high fat diet นั่นเองครับการทานแป้งต่ำครับเป็นหนทางอันดับหนึ่งเลยครับที่จะลดน้ำหนักได้รวดเร็วที่สุดถ้าถามผมว่า วิธีการ diet แบบไหนที่จะทำให้ท่านลดน้ำหนักได้รวดเร็วที่สุดแถมมีสุขภาพดีแบบสุดๆผมขอตอบเลยครับว่า ketogenic diet นะครับเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ดาราระดับโลกเลือกใช้พวกดาราฮอลลีวูดนะครับเขาก็ต้องเลือกของที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้วถูกต้องป่ะใช่ไหม แล้วเขาเลือกอ่ะเราก็ไม่ต้องคิดมากเราก็เลือกตามซึ่งผมก็เลือกนะครับแล้วผมก็ศึกษามาว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงๆไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักสุขภาพต่างๆก็ดีขึ้นด้วยแต่ต้องทานให้ถูกต้องนะครับส่วนใหญ่อ่ะทานผิดกันพอทานผิดกันก็ไปบอกว่าเขาไม่ดีเพราะศึกษาไม่ดีมีความรู้ไม่ถึงนั่นเองนะครับอันตรายมากๆนะครับทานอย่างถูกต้องทานอย่างมีความรู้นะครับทุกอย่างต้องใช้ความรู้เหมือนเรียนหนังสือเหมือนทำงานนะครับการทานอาหารก็เช่นกันไม่ใช่สักๆแต่ทานไปมั่วๆอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำงานไปมั่วๆไม่เรียนหนังสือเพราะนั้นก็อันตรายนะครับมาต่อกันข้อที่2ครับนั่นก็คือการทำ intermittent fasting นั่นเองนะครับการทานสลับหยุดทานนะครับอันนี้มีคนเข้าใจผิดเยอะนะครับว่าผมให้ไปอดอาหารนู่นนี่บอกไม่ใช่นะครับเขาเรียกการทานสลับหยุดทานก็คือช่วงที่ไม่ควรทานท่านก็ไม่ควรจะไปทานอะไรนะฮะมันไม่จำเป็นนะฮะอย่างผมเนี่ยทำ intermittent fasting 16/8 นะครับหมายความว่าผมจะทานข้าวเช้าให้สายหน่อยสัก 10 โมงเช้าข้าวเที่ยงผมก็ไม่ทานลืมมันไปซะแล้วก็ไปทานข้าวเย็นสัก 6 โมงเย็นนะครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ทานอะไรนะครับ ก็นอนและ4 ทุ่มซึ่งก็มันเป็นชีวิตคนปกติอ่ะไม่ได้มีอะไรก็กินข้าวเช้าสายหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็ลืมกินข้าวเที่ยงนะครับแบบนี้ก็ทำ intermittent fasting 16/8 อยู่แล้วช่วงที่อาจจะมีช่วงตี 5ผมตื่นทุกเช้าตี 5ไม่ได้ใช้นาฬิกาปลุกเนี่ยผมอาจจะกินกาแฟดำนิดหน่อยนะซึ่งพวกนี้นะฮะถ้าไม่มีแคลอรี่ไม่มีสารทดแทนความหวานกินได้เลยครับในช่วงทำ intermittent fasting ช่วง fasting เนี่ยสบายๆเลยนะครับน้ำหนักลดเร็วมากสุขภาพดีมากผิวพรรณดีมากไม่มีผิวส้มนะครับใครอยากลดน้ำหนักไม่มีผิวส้มผิวหนังเต่งตึง intermittent fasting บวก ketogenic diet คือที่สุดของนิพพานแล้วครับผมบอกเลย <laughs> ชอบมากนะครับแล้วก็ทำอยู่ตลอดแล้วนักเรียนในคลาสพันกว่าคนเนี่ยโอ้โห ผอมหุ่นดีบางคนเนี่ยซิกแพคลอยมาเลยออกกำลังกายนิดเดียวยอดเยี่ยมมากๆนะครับโอเคครับมาต่อกันเทคนิคข้อที่3นั่นก็คือ no more snack ครับไม่ทาน snack คนสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องทานขนมจุบจิบไม่ต้องทาน snack ครับวันหนึ่งไม่เกิน3มื้อนะครับถ้าให้ดี2มื้อก็พอนะครับยิ่งท่านทานบ่อยเท่าไหร่ยิ่งมีการกระตุ้นอินซูลินมากเท่านั้นกระตุ้นอินซูลินมากเท่าไหร่ดื้ออินซูลินมากเท่านั้นดื้ออินซูลินมากเท่าไหร่ร่างกายเลิกเผาผลาญไขมันมากเท่านั้นและก็เสี่ยงเบาหวานแบบสุดๆเสี่ยงหลอดเลือดอุดตันแบบสุดๆเสี่ยงไตวายเรื้อรังแบบสุดๆความดันเบาหวานไขมันมาทุกอันเพราะฉะนั้นแล้วระวังภาวะดื้ออินซูลินจากการทานบ่อยๆคนสุขภาพดีทานวันละ 2-3 มื้อพอนะครับ3มื้อคือสูงสุดนะครับโอเคครับมาต่อเทคนิคข้อที่4ครับนั่นก็คือเลือกทานอาหารโปรตีนจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับโปรตีนที่สังเคราะห์โปรตีนที่เป็นผงชงหรือว่าเวย์โปรตีนผมแนะนำสำหรับผู้ป่วยนะครับที่ทานอาหารไม่ได้สำหรับคนปกติแล้วท่านมีโปรตีนให้ทานเยอะแยะทานอย่างพอดีทานอย่างพอเพียงมื้อละ1ฝ่ามือนะครับวันหนึ่ง 2-3 ฝ่ามือนะครับถ้าไข่ก็เทียบ3ฟองกับ1ฝ่ามือไข่นี่วันหนึ่งทานได้นะครับ 3-5 ฟองก็ทานได้ไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูงครับคอเลสเตอรอลสูงจากอาหารเพียงนิดเดียวแต่จะสูงจากร่างกายของท่านนั้นไม่ดีต่างหากครับร่างกายตอบสนองไม่ดีคอเลสเตอรอลก็เลยสูงนะครับไขมันเลวก็เลยสูงนะครับโอเคครับมาต่อกันสุดท้ายข้อที่5ครับนั่นก็คือการเล่น weight training ผมแนะนำให้เล่น weight training โดยเฉพาะช่วงขากับก้นเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อตรงนี้สำคัญมากๆและจะทำให้ท่านลดน้ำหนักได้รวดเร็วสุดๆนั่นเองครับ